มื้อนี้ สู้กับปัญหารายวันแบบคักอีหลี เดือนมีนาจาก ช่วงวันที่สิบเป็นต้นมานี่เดินทางข้าม สามร้อยสี่ร้อยกิโล เดินทางข้ามสามร้อยสี่ร้อยกิโล บัดที่นี่ก็ ปัญหาเรื่องรถพังรถเสีย มันต่อกันซึ่งซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่วงอื่นก็ห่างกับพังคือกันแต่ว่า ของเฮามันบ่เป็นหยังมาจักเทื่อเนาะมามามาเป็นพร้อมกันเทื่อเดียวคือเดือนมีนา ซ่อมรถเมื่อวานนี่ก็ เมื่อละห้าหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ซึ่งรถที่มันค่อนข้างที่สิอ่อนแอน่ะก็คือรถบัส เพราะว่ารถอัน อย่าว่าอย่าว่าผมจมให้ฟังเด้อพี่น้องผมระบายผมเว้าซื่อดอก ครับ เอ่อเพราะว่ารถรถที่มันอ่อนแอก็คือรถบัสรถบัสมันเป็นรถเก่า ส่วนรถบรรทุก รถ หกล้อรถสิบล้อรถเวทีน่ะเป็นรถรถใหม่ ก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือมันต้องทำเวลาคันห้างปุ๊บเนี่ยคือมันเสียเวลา แล้วก็หารถเซาในหน้าที่ฉุกเฉินเนี่ย มันยาก เพราะแต่รถห่างคันหนึ่งปุ๊บ มื้อนี้ผมบ่ได้นอนเลยเนี่ยมื้อนี้หมดมื้อเลยบ่ได้นอนเลยมาจากสกลนครมาฮอดบ้านขอนแก่น เจ็ดแปดโมงก็บ่ได้นอน มาแก้ปัญหาเรื่องรถ ไปโลกไปแต่งตัว ครับผม ที่แรกผมมาสิเอิ้นบึงกับกาฟิวกับน้องน้ำมนต์มาไหลแต่ว่า ผมก็ได้ ผมก็ได้หายใจว่าหั่นนี่ <laughs> มาฮอดแล้วตอนนี้ เอ่อรถบัสคันหนึ่งก็ยังมาบ่ทันได้ฮอดแดนเซอร์ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แดนเซอร์ขาดอยู่ประมาณสิบกว่าคนเพราะว่าติดอยู่รถคันนั้นนะครับเดินทางอีกประมาณ น่าสิประมาณอีก สี่สิบห้าสิบโลก็คงสิมาฮอดสี่ห้าทุ่ม สี่ห้าทุ่มนี่คือผู้ใดเขาเมื่อยก็บ่ต้องให้เขาเฮ็ดงานก็ได้ดอกนี่เรียกต้นเขา ซ่อมคันหนึ่งแล้วมื้อคืนนี่ คันใหม่มาห่างมื้อเช้านี่ แล้วก็หารถเซาอันนี้อันดับแรกคือรถห่างปุ๊บเนี่ยผมต้องหารถเซามาให้ลูกน้องเพื่อที่สิขนลูกน้องมางาน คันคันคิดว่ามันสิต้องได้ใช้เวลาซ่อมโดน นะครับ ค่าน้ำมันก็สูงแล้วงานก็เป็นงานราคาเก่าจังไปลำวัดบางปิง ลำวัดบางปิง คือ มันเป็นราคาเก่าที่เพิ่นจ้างไว้ตั้งแต่ตอนโควิด ซึ่งเฮาก็รับผิดชอบ ก็บ่อยากให้ คือคือเฮาก็อยากรักษาน้ำใจกันไว้เนาะปกติคันคันมันบ่ไหวเฮาก็สิได้ขอ ขอเพิ่มค่าน้ำมูกน้ำมันล่ะแต่อันนี้ก็บ่กล้าขอเพิ่ม ในราคา สองแสนเก้า ไปกรุงเทพ คือเดี๋ยวนี้มัน ขาดทุนตั้งแต่คิด คันแม่นสมัยนี้เนาะซึ่งพวกเขาก็ไปล้ำไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่าเขาก็ บ่กล้าไปบอกกับเพิ่นว่ามันบ่พอใจ อ่าเติมน้ำมันขาไปแปดหมื่นขากลับขึ้นมา อีสานอีกแปดหมื่นไปแล้วแสนหก ค่าลูกน้องนี่คือบ่ต้องไล่เลยเงินสองแสนเก้าเพิ่นมาจำไปสองหมื่นเหลือสองแสนเจ็ดรับเงินสดมาสองแสนเจ็ด จังมาจังจังมื้อคืนนี่งานอำเภอบ้านม่วงกับ อ่าสองแสนหกมาจำแล้วสองหมื่นก็เหลือสองแสนสี่นี่ก็มารถทั้งอีกเติมน้ำมันไปมือละมือละแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นนี่ แล้วมันก็ต่อกันจังว่าเป็นยังไงจัง คือมันก็เป็นงานที่ผม เป็นงานที่ผมรับไว้นั่นแหละมันก็เลย ระยะทางมันเลย เทิงบางงานมันก็ค้างมาตั้งแต่ช่วงโควิด มันเลยจัดการบ่ได้ซึ่งซึ่งปกติแล้วการรับงานแต่ละหม่องเราต้องกำหนดว่ามื้อนี้เฮาอยู่นี่แล้วเฮาสิรับงานมื้อต่อไปเนี่ยมันก็ต้องบ่เกินร้อยกว่าโลหรือสองร้อยโลอย่างประมาณนี้มันก็สิ มันก็สิสามารถบริหารจัดการได้เบิดซึ่งวงเฮาก็บ่ได้รับงานแพงพร้อม นะครับบ่ได้รับงานแพง ปัจจุบันนี่ก็รับอยู่ในราคาสามแสน สามแสนนี่วงอื่นแพงกว่านี้ ซึ่งผมก็คิดว่าสามแสนนี่ผมจัดการบริหารได้ เดือนมีนาทั้งเดือนนี่ บ่ต้องถามหา บ่ต้องถามหากำไรเลย แค่ขอแค่ว่ารับผิดชอบให้มันผ่านไปด้วยดี เขาก็ไปคาดหวังในอนาคตเอา อยากมีเงินซื้อรถใหม่อยู่พี่น้อง
มีความสุขโลดที่ภาษาแต่งจอกเอื้อ
ถ้าเราเทื่อก็ขึ้นหน้าขึ้นหลัง ถ้าซื้อรถใหม่รถบัสนี่มันก็คันละ สี่ห้าล้านเนาะต่อรถ สี่ห้าล้าน เดี๋ยวเนี่ยคือใส่รถสี่คันเพราะเด็กหน่อยเขา เขาต้องนั่งคนละเบาะมันบ่คือสมัยก่อนที่นั่งนำกัน เบาะหนึ่งนั่งอ่าได้สองคนสามคนคือแต่ก่อนตามตามพนักพิงแม่นบ่ตามจำนวนคนตามพนักพิง แต่เดี๋ยวนี้ก็คือคนหนึ่งต้องนั่งยาวอันนี้มันเป็นเป็นสมัยใหม่ ที่แต่ละวงดูแลกันแบบนั้นถ้าสมมติว่าเขาซื้อหาคันก็ตกไปยี่สิบ อ่าสมมติว่าคันละสี่ล้านเนาะสี่ห้ายี่สิบก็ไปยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านแล้ว ปีหนึ่งเนี่ย
กินเหล้าน้ำโม
ปีหนึ่งสองปีนี่มันหาบ่ได้เด้ แล้ววันนี้เขาคาดหวังในระยะยาวคือบางเทื่อเขาก็บ่อยากไปเดากับอนาคต